เช้าวันจันทร์ ผมเดินเข้าบริษัทพร้อมกาแฟเย็นหนึ่งแก้ว หัวใจเต้นช้ากว่ากลิ่นกาแฟ เพราะขี้เกียจเหมือนทุกวัน แต่พอเปิดประตูเข้าออฟฟิศปุ๊บ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นว่า เฮ้ย ไอ้บอย ยังไม่ลาออกอีกเหรอ ผมหันไปเห็นตั้ม เพื่อนเก่าสมัยเรียนที่หายไปหลายปี ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ตรงโต๊ะข้างๆ พร้อมเสื้อเชิ้ตที่รีดไม่เรียบ กับรองเท้าผ้าใบสีซีด ผมอึ้งไปสามวินาทีก่อนจะพูดออกไปว่า มึงกลับมาได้ไงวะ ตั้มตอบหน้าตาย เขารับสมัครตำแหน่งว่างพอดี ก็เลยว่างมาพอดี ทั้งออฟฟิศหัวเราะ ผมเองก็อดขำไม่ได้ ความรู้สึกเหมือนเพื่อนในอดีตเดินออกมาจากห้องเรียน แล้วมานั่งทำงานข้างๆกันอีกครั้ง ไม่ถึงชั่วโมง ตั้มก็ทำกาแฟหกใส่คีย์บอร์ดตัวเองแล้วพูดว่า เอานะอย่างน้อย เครื่องก็ไม่ร้อนเกินไป ผมได้แต่นั่งหัวเราะ แล้วรู้ทันทีว่า นี่แหละ จุดเริ่มต้นของความวุ่นวายรอบใหม่ในที่ทำงานของผม
เช้าวันถัดมา ตั้มเดินถือเอกสารมาวางบนโต๊ะผม แล้วพูดว่า บอยบอย เครื่องถ่ายเอกสารอยู่ตรงไหนวะ ผมชี้ไปมุมห้อง พร้อมบอกว่า เครื่องใหม่เลยนะมึง ใช้ง่ายมาก เขาทำหน้างงเหมือนจะสู้กับมันให้ได้ ห้านาทีต่อมา เสียงปี๊ดดังขึ้นทั้งชั้น ผมรีบเดินไปดู พบตั้มยืนอยู่ข้างเครื่องที่พ่นกระดาษออกมาเป็นสิบแผ่น ทั้งหมดเป็นรูปหน้าตั้มเอง เพราะดันกดสแกนถ่ายซ้ำห้าสิบครั้ง เพื่อนร่วมงานหัวเราะกันทั้งแผนก หัวหน้ายืนมองแล้วส่ายหัวเบาๆ ตั้มพูดอย่างภูมิใจว่า อย่างน้อยเครื่องก็ทำงานเร็วดีนะ ผมหัวเราะจนน้ำตาเล็ด ก่อนจะพูดว่า ถ้ามึงอยู่ครบเดือน เดี๋ยวบริษัทประหยัดค่ามุกตลกไปได้เยอะเลย ตั้มยิ้มกว้างแล้วตอบกลับว่า ก็มึงจะเบื่อได้ไง มีตั้มอยู่ทั้งคน ทั้งออฟฟิศหัวเราะอีกครั้ง เครื่องถ่ายเอกสารก็ยังพ่นกระดาษหน้าตั้มออกมาเรื่อยๆ เหมือนกำลังจะเปิดนิทรรศการศิลปะกลางออฟฟิศ
หลังเหตุการณ์เครื่องถ่ายเอกสาร ตั้มก็ได้งานจริงจังครั้งแรก หัวหน้าบอกให้ทำรายงานสรุปยอดขายประจำเดือน เขาพยักหน้าทันทีด้วยความมั่นใจว่า เรื่องนี้ขี้ขี้ผมนั่งมองอย่างสงสาร เพราะผมรู้ว่าขี้ขี้ของตั้มมักจะกลายเป็นขี้เลอะเทอะเสมอ วันรุ่งขึ้น เขาถือแฟ้มรายงานหนาเตอะเดินมาหาผม บอย ดูหน่อยดิ กูตั้งใจทำมาก ผมเปิดดูแล้วเจอหน้าปกเขียนว่า รายงานยอดขายแห่งศักราชใหม่ พร้อมรูปการ์ตูนตัวเองถือธงบริษัท ข้างในเป็นกราฟสีลูกกวาด กับคำบรรยายแนวกลอนว่า ยอดขายพุ่งแรงเหมือนจรวดทะยาน แต่โบนัสของพวกเรายังนิ่งสงบเหมือนหินก้อนหนึ่ง ผมหัวเราะจนเกือบตกเก้าอี้ ส่วนหัวหน้ามองหน้าและพูดว่า ตั้ม นี่รายงานหรือใบสมัครนักเขียนการ์ตูน ตั้มตอบทันที ถ้ามีตำแหน่งนั้นผมขอสมัครก่อนเลยครับ ทั้งออฟฟิศระเบิดเสียงหัวเราะ ส่วนผมได้แต่นั่งคิด งานแรกของมันนี่แหละ คือผลงานตำนานชิ้นแรกของบริษัทแน่ๆ
หลังจากรายงานศักราชใหม่ของตั้มสร้างตำนานไปทั้งแผนก หัวหน้าก็ยังใจดีมอบหมายงานใหม่ให้ ตั้มพรุ่งนี้ช่วยเตรียมสไลด์ประชุมลูกค้าด้วยนะ ตั้มตอบอย่างมั่นใจ ได้ครับหัวหน้า เรื่องนี้ผมมีไอเดียเพียบ วันต่อมาห้องประชุมเต็มเป็นด้วยพนักงานและลูกค้าคนสำคัญ ทุกคนเตรียมเอกสารพร้อม แต่สิ่งที่ตั้มเปิดบนจอคือ ภาพพื้นหลังสีชมพูสด พร้อมตัวหนังสือใหญ่ ๆ เขียนว่า มิตรภาพคือกำลังใจของการขาย ลูกค้าทำหน้างง ส่วนหัวหน้าเริ่มไอเบาๆ บอย ผมเองรีบกระซิบว่า มึงเปิดผิดไฟล์หรือเปล่า ตั้มตอบเบาๆว่า ไม่ผิด กูตั้งใจใส่เพื่อสร้างอารมณ์ร่วม เสียงหัวเราะหลุดออกมาทั้งห้อง สุดท้ายหัวหน้าพูดว่า โอเค งั้นข้ามสไลด์นี้ไปก่อนละกัน ตั้มพยักหน้าแล้วปิดโน้ตบุ๊กด้วยท่าทางภูมิใจ ราวกับเพิ่งชนะรางวัลใหญ่ ผมหัวเราะในใจ เพื่อนคนนี้มันอาจจะไม่เก่งเรื่องงานเท่าไหร่ แต่เรื่องสร้างรอยยิ้มในที่ทำงาน มันมืออาชีพสุดๆ แล้วล่ะ
หลังจากสไลด์สีชมพูในห้องประชุม ตั้มก็ยังคงความซนแบบเดิม แต่คราวนี้เขาได้รับมอบหมายงานที่เล็กลง ทำรายงานสรุปสต็อกสินค้า ตั้มเริ่มงานด้วยความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม เขาวางแฟ้ม เอกสาร และปากกาหลากสีเต็มโต๊ะ บอยนั่งมองด้วยสายตากังวล เพราะทุกครั้งที่ตั้มจัดโต๊ะ มักมีเรื่องขำๆเกิดขึ้น ตั้ม ดูนี่สิ ผมจัดระบบเรียบร้อยแล้วนะ เขาชี้ไปที่เอกสารที่เรียงเป็นระเบียบ แต่พอผมเปิดแฟ้ม ปรากฏว่ากระดาษบางแผ่นกลับหัว บางแผ่นเป็นสมุดจดโน้ตเก่า ผมหัวเราะเบาๆว่า นี่คือความเรียบร้อยของมึงเหรอ ตั้มทำหน้างงเล็กน้อยแล้วพูดว่า เออ แบบนี้มองเห็นชัดเจนทุกหน้าเลยนะ สุดท้ายแม้กระดาษจะกลับหัวไปบ้าง แต่รายงานเสร็จทันเวลา และหัวหน้าก็ชมว่าครั้งนี้มีระเบียบกว่าครั้งก่อนมาก ผมนั่งมองตั้มยิ้มยิ้ม แม้เขาจะยังซนและขำไม่เว้นแต่ละวัน แต่ตั้มก็เริ่มสร้างความสำเร็จให้เห็นจริงๆ และเชื่อไหม ความฮาแบบนี้แหละทำให้ออฟฟิศเต็มไปด้วยรอยยิ้มทุกวัน
หลังจากตั้มทำรายงานสำเร็จแบบฮาๆวันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานก็เริ่มแกล้งเขาเบาๆ เพื่อความสนุก ตั้ม วันนี้ช่วยยกแฟ้มเอกสารไปห้องประชุมหน่อย ตั้มพยักหน้าอย่างมั่นใจ พร้อมถือแฟ้มหนาๆ ก้าวเท้าอย่างภูมิใจ แต่พอเดินไปครึ่งทาง เพื่อนร่วมงานแอบซับแฟ้มให้หนักขึ้นเป็นสองเท่า ตั้มเดินเซเล็กน้อย แต่ก็พยายามทำเป็นไม่เห็น ผมเห็นแล้วอดขำไม่ได้ พอถึงห้องประชุม ตั้มวางแฟ้มลงเสียงดัง ปึ้ง เพื่อนๆระเบิดหัวเราะกันทั้งห้อง ตั้มมองหน้าเราแล้วพูดว่า เต้าทำไมวันนี้แฟ้มมันหนักผิดปกติวะ บอยแอบกระซิบ เออ มึงโชคดีนะ ที่ยังไม่ตกเก้าอี้ แม้จะโดนแกล้ง แต่ตั้มก็หัวเราะไปด้วย เขาพูดว่า ก็นี่แหละ สนุกดี ผมชอบบรรยากาศแบบนี้ ผมยิ้มในใจ เพื่อนเก่าคนนี้ไม่ว่าจะซนหรือโดนแกล้ง ก็ทำให้ทุกวันทำงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มจริง ๆ
วันหนึ่งตั้มเกิดไอเดียสุดแปลก เขาเอากระดาษสีม้วนเล็กๆ มาวางรอบโต๊ะทำงานแล้วพูดว่า บอย วันนี้เราจะมีเส้นทางสู่ความสำเร็จกัน ผมหันมามองอย่างสงสัย นี่มึงจะทำอะไรอีกล่ะ ตั้มตอบด้วยสายตาจริงจัง เดินตามเส้นทางนี้สิ แล้วจะเข้าใจชีวิตการทำงาน เพื่อนร่วมงานเห็นก็หัวเราะ แต่ก็เล่นตามตั้มเดินตามเส้นกระดาษสี ตั้มเดินตามเขาไปชี้ทีละจุด ทั้งโต๊ะเอกสาร กาแฟหกเล็กน้อย กระดาษกลับหัว ผมหัวเราะไม่หยุด สุดท้ายตั้มยืนตรงกลางออฟฟิศแล้วยกมือขึ้นพูดว่า นี่แหละเส้นทางสู่ความสำเร็จของเรา เพื่อนๆหัวเราะกันอย่างไม่หยุด บอยแอบกระซิบ มึงนี่มันทั้งฮา ทั้งบ้า ทั้งเก่งในเวลาเดียวกันเลยนะ ตั้มยิ้มอย่างภูมิใจแล้วพูดเบาๆ แต่ถ้ามีเพื่อนแบบพวกมึงอยู่ด้วย งานที่ซนๆแบบนี้ก็สนุกทุกวันจริงๆ ออฟฟิศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอีกครั้ง ไอเดียแปลกๆของตั้มทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันสนุก หลังจากไอเดียเส้นทางสู่ความสำเร็จของตั้ม ออฟฟิศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ วันนั้นตั้มกลับมานั่งโต๊ะพร้อมกาแฟหนึ่งแก้ว ผมสังเกตเห็นว่า ถึงเขาจะซนและฮาเกือบทุกวัน แต่เพื่อนร่วมงานทุกคนก็อดหัวเราะไปกับเขาไม่ได้ บอย ถ้าไม่มีเพื่อนบ้าๆแบบตั้มแบบนี้ งานคงน่าเบื่อสุดๆเลย ผมพยักหน้า ยิ้มในใจ ตั้มเอาเอกสารสรุปเล็กๆ มาวางบนโต๊ะผม ดูนี่สิ ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะ ผมเปิดดู พบว่ามีสีสันเล็กๆ และโน้ตขำๆข้างใน ผมหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า มึงนี่ทำงานก็ได้ฮาไปด้วยจริงๆ ตั้มยิ้มกว้าง ถ้ามีเพื่อนดีๆ อยู่ด้วย งานซนๆ แบบนี้ก็สนุกทุกวัน บรรยากาศออฟฟิศอบอุ่นขึ้นทันที ทุกคนหัวเราะ แม้เรื่องงานจริงจังก็ยังเต็มไปด้วยมิตรภาพ ผมคิดในใจ เพื่อนเก่ากลับมาทำงานด้วยนี่แหละทำให้ชีวิตในออฟฟิศสนุกและอบอุ่น
วันหนึ่ง ตั้มตัดสินใจใช้คอมพิวเตอร์และเครื่องพิมพ์ใหม่ของออฟฟิศ บอย วันนี้เราจะทำงานเร็วแบบมืออาชีพ เขาพูดด้วยความมั่นใจสุดๆ ตั้มเริ่มพิมพ์รายงานบนคอมพิวเตอร์ แต่ดันกดปุ่มตั้งค่าเป็นฟอนต์ใหญ่ที่สุด และใส่สีสันรุ้งขังหน้ากระดาษ เมื่อส่งเครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์พ่นกระดาษออกมารัวๆ เป็นสายรุ้งเต็มโต๊ะ ผมมองตั้มแล้วอดขำไม่ได้ มึงนี่จะทำงานหรือเปิดโชว์ศิลปะรุ้ง ตั้มทำหน้าจริงจัง ผมแค่ต้องการให้ทุกคนยิ้มตอนอ่านรายงาน เพื่อนร่วมงานหัวเราะกันทั้งออฟฟิศ แม้หัวหน้าเดินมามองหน้าเครื่องพิมพ์ แต่ก็ยิ้มเบาๆ เพราะเห็นรอยยิ้มบนหน้าพนักงานทุกคน ผมนั่งมองตั้มยิ้มในใจ แม้เขาจะซนสุดๆ แต่ก็ทำให้ออฟฟิศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม เทคโนโลยีแบบตั้มไม่ได้ทำงานได้เร็วขึ้น แต่มันทำให้วันทำงานสนุกขึ้นจริง ๆ
วันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานขอให้ตั้มช่วยจัดแฟ้มเอกสารสำคัญ ตั้มช่วยจัดแฟ้มพวกนี้ให้เรียบร้อยหน่อยสิ ตั้มพยักหน้าเต็มที่ พร้อมยิ้มกว้าง เขาเริ่มจัดทีละแฟ้ม แต่เพราะความซนของเขา เขาเผลอใส่แฟ้มสลับชั้น เอกสารบางแผ่นกลับหัว บางแผ่นคว่ำลงบนโต๊ะ ผมมองแล้วหัวเราะเบาๆ มึงนี่เรียบร้อยหรือสร้างศิลปะใหม่ครับ ตั้มมองหน้าผมแบบจริงจัง ผมแค่ทำให้ทุกอย่างมีสีสัน และให้ทุกคนสนุกตอนหาเอกสาร เพื่อนร่วมงานหัวเราะกันทั้งห้อง บางคนถึงกับยกมือขึ้นหัวเราะ แม้แฟ้มจะสับสนเล็กน้อย แต่ไม่มีใครโกรธ ทุกคนกลับยิ้มกับความซนของตั้ม ผมนั่งมองตั้มแล้วคิดในใจ เพื่อนเก่ากลับมาทำงานด้วยเนี่ยแหละทำให้วันธรรมดาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แม้เขาจะซนและสร้างเรื่องฮา แต่ก็ทำให้ทุกคนในออฟฟิศสนุกและอบอุ่นไปด้วย
วันหนึ่ง ตั้มคิดกิจกรรมสนุกๆ ให้เพื่อนร่วมงาน
ทุกคนครับ วันนี้เราจะมีเกม จับคู่แฟ้ม ใครจับถูกหมดรับรางวัลไปเลย เพื่อนๆมองหน้าเขาอย่างสงสัย แต่ก็อดหัวเราะไม่ได้ตั้มวางแฟ้มเอกสารสีสันต่างๆ บนโต๊ะ พร้อมคำใบ้ขำๆทุกแฟ้ม จับแฟ้มให้ถูกนะ แต่ระวังแฟ้มบางอันอาจสลับชั้น ทุกคนหัวเราะและเริ่มเล่นเกมด้วยความสนุก ระหว่างเกมตั้มเองก็วิ่งวุ่น คอยแนะนำเพื่อนๆ บางคนจับผิดแฟ้มตั้มก็หัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไรครับ ลองใหม่ เสียงหัวเราะดังก้องห้องออฟฟิศ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แม้กิจกรรมนี้จะดูซนและฮาแบบบ้านๆ แต่ทำให้ทุกคนใกล้ชิดกันมากขึ้น ผมนั่งมองตั้มแล้วคิดในใจ เพื่อนเก่ากลับมาทำงานด้วยนี่แหละทำให้ทุกวันธรรมดากลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและก็ความอบอุ่น
หลังจากกิจกรรมจับคู่แฟ้ม ออฟฟิศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ตั้มยืนมองเพื่อนร่วมงานทุกคนหัวเราะเป็นอย่างสนุกสนาน ผมยิ้มตอบ ใช่ มึงนี่แหละทำให้ออฟฟิศสนุกขึ้นทุกวัน ตั้มหัวเราะและพูดต่อ แม้ผมจะซนบ้าง สร้างเรื่องฮาบ้าง แต่เพื่อนเก่ากลับมาทำงานด้วยกันเนี่ยทำให้ทุกวันเต็มไปด้วยมิตรภาพจริง ๆ เพื่อนๆร่วมงานหัวเราะและปรบมือให้ตั้ม หัวหน้าก็ยิ้มเบาๆ เพราะเห็นรอยยิ้มบนหน้าพนักงานทุกคน แม้วันนั้นจะมีงานจริงจังมากมาย แต่ด้วยความซน และไอเดียแปลกๆของตั้ม ทุกคนก็ได้หัวเราะและสนุกไปพร้อมกัน ผมนั่งมองตั้มในใจ เพื่อนเก่าคนนี้ไม่เพียงแต่แค่สร้างเสียงหัวเราะ แต่ยังทำให้วันธรรมดาในออฟฟิศอบอุ่นและมีชีวิตชีวา และนั่นแหละ ความสุขเล็กๆ ที่เกิดขึ้นจากมิตรภาพในที่ทำงาน